สมยศครับสามสามสาม The Garden นะครับวันนี้ขอแนะนำช้างเหลืองช้างเหลืองโอ้เมื่อก่อนในอดีตแพงมากนะฮะต้นนี้นะมูลค่าหลายหมื่นเลยในอดีต อันนี้เป็นลายจัดจ้านลายสวยมากนะต้นนี้เป็นปีแล้วนะครับ ก็จะมีมีแขนง
ค่ะ
มี ไข่มีลูกนะฮะต้นอื่นๆก็เหมือนกันลายส่วนใหญ่จะลายสวยๆนะต้นแข็งแรง
ต้นแข็งแรง
อันนี้เลี้ยง
เอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
เลี้ยงกลางแดดได้เลยแดดร้อย แดดร้อย แดดร้อยได้เลยเนี่ยไข่เยอะ
ค่ะ
ไข่เยอะสวย
นี่นะคะ ต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับเต็มเลยฮะเต็มเลย
ซื้อต้นหนึ่งก็คุ้มเลยค่ะ
ครับ อันนี้มูลค่าสูงแล้วนะหลักร้อยหลักพันต้นๆเอง นะต้นนี้ยิ่งลายยิ่งจัดเลยครับ โอ้โหนะสวยมาก นี่ก็เหมือนกัน ลายจัดจ้านทุกต้นฮะ
ไม่ต้องดูแลมาก
ครับ
แข็งแรง
ตั้งแดดตั้งแดดเลย
แล้วก็สวยงามนะคะ น่าจะเอาไปประดับที่บ้านไว้ สักสองสามต้น
ชื่อมงคลนะ หูช้างด่างเหลืองชื่อมงคลด้วย
ค่ะ ชื่อมงคลนะคะ หูช้างด่างเหลืองค่ะ
ครับหูช้างด่างเหลืองก็คู่กับหูช้างด่างขาวครับผม
ค่ะ
นะหูช้างด่างขาวนี่
อีกหนึ่งพันค่ะ
ครับผมแต่ใบนี้จะเผือกเกินไป
เผือกขาวหมด
ครับผมอ่าใบสวยๆประมาณใบนี้
เนี่ยเห็นไหมคะ ใบ
นะ
จัดจ้านเลยสีสัน
ครับ เมื่อก่อน ในอดีตก็แพงกว่าหูช้างด่างเหลืองนะแต่ตอนนี้ราคาก็ไม่มีราคาแล้วฮะเหนือหลักร้อยจากร้อยหลักพันต้นๆ
ค่ะ รีบซื้อหาเลยค่ะ
นะฮะ ครับผมราคาเดียวกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ ไปค่ะ
ครับผม